ปี้จื้อไอ้นฤมล กันทวัง อยู่บ้านใหม่นาแขม หมู่ 7 เนี่ย ขอบคุณคน กฟผ. ตี้สอนชีววิถี ทำหื้อเป๋นชุมชนปลอดสารเจ้า เพราะป้าก็ประทับใจ๋ตรงตี้ว่า ต๋อนแรกๆ ป้าอยู่บ้านเฉยๆ เนาะ ว่ามันไปรับจ้างเป๋นรายวัน บางทีเฮาก็บ่มี เปิ้นมาจ้างเฮาไป เฮาก็อยู่บ่ได้ บ่มีนี่เนาะ พอเปิ้นมาหื้อตี้เฮาทำแปลงทำหยัง เวลาเฮาว่างเฮาก็ได้ลงมาทำ ลงมาก็มีแบบว่า ทุกอย่างตี้เฮาปลูกก็ได้ขายเป๋นเงินนี่หมดเลยเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณ กฟ. ตี้มาจ้วยหื้อเฮามีชีวิตใหม่เนาะ ถ้าอย่างว่าแต่ก่อนเฮายังบ่ปอกิ๋น บ่ปอตี้ว่าบ่ฮู้จักตี้ว่าจะกิ๋นของตี้ปลอดภัยจากสารพิษเนาะ เฮาไปซื้อเปิ้นในตลาด ซื้อของมาจากในเวียง เปิ้นก็อาจจะใส่อะหยังลงไปเนาะ มีเป๋นยาฆ่าแมลงหรือหยัง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะกิ๋นสารเนี่ยเข้าไปหรือเปล่า แต่พอเปิ้นมาจ้วยเฮาตรงนี้ เฮาก็ได้กิ๋นผักตี้ว่าปลอดสาร ได้ปลูกเอง ได้กิ๋นเอง